เจอกันในคลิปเหรอ
เจอในคลิป
จ้าเจอกันในคลิปคอมเมนต์หน่อยเด้อ
ล่าสุดนะช่างพงกับแม่มาต่อยก็จะเดินทาง
น้ำตาไหล เศร้าร้องไห้
เดินเดินทางนะ เอฟ ซี
ที่มูโป่ง
นี่มูโป่งเลยนะเอฟ
เดินทางกลับบ้านเนาะ
ซี
ก็อัดของไปเต็มคันรถนะ เอฟ ซี
เตรียมรถเลย
อืม
วันนี้ก็ลมแรงมากครับพี่น้อง
ก็เตรียมตัวเดินทาง นะ
ไป
ไป
ให้แม่เจ้า
ก็
ซองเบิ่งเจ้าของแล้วแม่ให้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเศร้าเฮ้ย
โอ้เพิ่นเฮ็ดหน้า
เศร้าเฮ้ย
อืม
บีให้อีก
เศร้าเศร้าบีบีไห้อีก
ให้ตอนไหนวะ ให้ตอนไหนวะ เขาคือยิ้มอยู่
ร้องไห้เลย
บอกแม่ เขาคือยิ้มอยู่
ไป เดินทางกลับ
ไป เดี๋ยวเจอกัน
อย่าลืม
เจอกันเจอกัน
ไปเด้อออด
อันไหนเอ่อลืมก็เอาไปเลยเด้อ
ลืมยังก็เก็บไปให้ในเด้อ
เดี๋ยวจะหาคู่หาอะไรไปอยู่ไม่รู้ว่า เมื่อกี้เราได้สามแล้วเนาะ เดี๋ยวหาอีก สี่เนาะ นี่นาที ก็เดินทางกลับ เฮ้ยรถไหลรถไหล โอ้ โอ้เต็มเลยต้องได้จกเอานะ เอฟ ซี ฮะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่างพงหาอะไรไม่เจอ
ก็หาเครื่องตับ
โอ้ อ่ะเดินทางปลอดภัย ไปเจอกัน เดี๋ยวจะพาเด็กๆสองคนไปขึ้นเขา อืม เย็น เอฟ ซี ก็โบกมือย่อยๆนะฮะ กับอีกวันสองวันก็ไปเจอกันนะท่านผู้ชม เราก็จะลงพื้นที่ไปสำรวจ ตรงที่มีหนังสือเชิญเราไปดูเนาะ หาตรงนั้นแหละนะ เอฟ ซี เราก็จะไป นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ ที่เหลือเราก็คงจะดูช่างทำบ้านผมนะ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็ เงาเงานะฮะ นี่นะทีม ช่างพงก็กลับไปแล้วสังเกตดูก็จะแปลนเออเติร์ดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่โน่นแหละนะครับ นะ โอ้หมาบ้านผมนี่นอนดีเนาะ เอฟ ซี ลง ลงเอ้ย นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะครับผมสวัสดีครับ